ทำไมเราถึงไม่ให้ลูกค้าจัดสเปครถเอง ลูกค้าชอบคิดว่ารถ หนึ่งจุดห้า ตัน หก เมตร จะยกได้ หนึ่งจุดห้า ตันที่ความสูง หก เมตร คำตอบคือไม่ได้นะครับ คันเนี้ย หนึ่งจุดห้า ตัน หก เมตร จะยกได้เพียง เจ็ดถึงแปดร้อย โลที่ความสูง หก เมตร เท่านั้นนะครับตีโปรเกรสสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายว่าทำไมเราถึงไม่ให้ลูกค้าจัดสเปครถเอง เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าอาจจะขอสเปครวมๆมาที่ หนึ่งถึงสาม ตัน สามถึงหก เมตร แล้ว หนึ่งถึงสาม ตันกับ สามถึงหก เมตรเนี่ยมันต่างกันยังไง อย่างแรกเลยขนาดความกว้างตัวรถนะครับ ตัว หนึ่ง ตันเนี่ยความกว้างมันอยู่ที่ เก้าสิบหก เซนติเมตร ส่วน สาม ตันเนี่ยความกว้างมันอยู่ที่เมตรยี่สิบสองเซนติเมตร พอลูกค้าเข้าช่องแคบเนี่ยหรือบางช่องมันแคบมากๆที่จะขับทางตรงเนี่ยช่อง หนึ่ง เมตรเนี่ยคัน สาม ตันเข้าไม่ได้แล้ว และอย่างที่สองนะครับลูกค้าชอบขอสเปคเผื่อๆ สามถึงหก เมตร สามถึงหก เมตรต่างกันยังไงนะครับ อย่างแรกเลยความสูง สาม เมตรนะครับ เสาก่อนยกเนี่ยมันเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตร ส่วน หก เมตรเนี่ยเสาก่อนยกเนี่ยสองเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร นั่นหมายความว่าถ้าประตูโกดังลูกค้าสูงแค่สองเมตรห้าสิบ คานประตูหรือช่องไหนที่ลูกค้าต้องขับเข้าช่องที่คานประตูมันแคบนะ ตัวเนี้ยหกเมตรอ่ะไม่ได้แล้ว ลูกค้าก็จะเผื่อไม่ได้แล้ว อย่างที่สามมันจะมีต้นทุนแฝงคืออะไร คือรถ หนึ่ง ตันเนี่ยแบตมันเล็ก สองร้อยสิบ แอมป์ รถ สาม ตันเนี่ยแบตมันใหญ่ สี่ร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ เวลาลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ทีเนี่ยมือหนึ่งนะ ราคาต่างกันอยู่ร่วม สี่ถึงห้าหมื่น บาท อย่างที่สองเลย ค่า maintenance ต่างๆ ไซส์ของยางนะครับ แผงบอร์ด ซีล นะครับ สายไฮดรอลิก ทุกอย่างคนละขนาดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้า service ปีต่อปีนะครับ เทียบกันเนี่ยตัว หนึ่ง ตันเนี่ยถูกกว่า สาม ตันอยู่ร่วมประมาณ หนึ่งถึงสอง บาท มาที่ข้อสี่ อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลย ราคาตัวรถนะครับ มีคนเคยพูดว่าตันละแสนจริงไหม จริง ผมยกตัวอย่างนะ หนึ่ง ตันแสนกว่าบาท สาม ตันแสน สามแสนกว่าบาท อันนี้คือราคาขายจริงๆนะ ถ้าลูกค้าจะเผื่อที สอง ตันเนี่ย ราคาก็ต้องเพิ่มอีก สองแสนแล้วนะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าลูกค้ายกของ หนึ่ง ตัน ผมว่าเผื่อเป็นแค่ หนึ่งจุดห้า ตันอะเพียงพอแล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่ควรเผื่อมากกว่านี้ ความสูงเสา สามกับหก เมตร ต่างกันเท่าไหร่ อันนี้ราคาขายนะครับ อันนี้ผมพูดได้ตรงๆเลย ราคาขายระหว่างเสา สาม เมตรกับ หก เมตรเนี่ยต่างกันอยู่ หนึ่งแสน บาท เป็นอย่างน้อย เนื่องจากเสา หก เมตรเนี่ยมันเป็นสเปคพิเศษนะครับ มันไม่ไม่ได้มีจำนวนเยอะมาก ไม่ได้มีเข้ามาบ่อย แล้วก็มีความต้องการสูงอีกนะครับ ราคา หก เมตร เลยต่างจากเสา สาม เมตร อยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาท มาที่ข้อ ห้า ข้อสุดท้าย ข้อเนี้ยชอบเข้าใจผิดมากที่สุดเลย ลูกค้าชอบคิดว่ารถ หนึ่งจุดห้า ตัน หก เมตร จะยกได้ หนึ่งจุดห้า ตันที่ความสูง หก เมตร คำตอบคือไม่ได้นะครับ คันเนี้ย หนึ่งจุดห้า ตัน หก เมตร จะยกได้เพียง เจ็ดถึงแปดร้อย โลที่ความสูง หก เมตร เท่านั้นนะครับ เพราะว่า หนึ่งจุดห้า ตันเนี่ยเขาวัดกันที่ความสูง สาม เมตรนะครับ พอ สี่ เมตร ห้า เมตรเนี่ยน้ำหนักมันจะค่อยๆทอนลงเรื่อยๆนะครับ และถ้าลูกค้าสงสัยวิธีการคำนวณว่ามันคำนวณยังไงนะครับ ก็ก็สามารถ inbox มาสอบถาม โทรมานัดให้เจ้าหน้าที่ของโปรเกรสไปประเมินหน้างานได้ฟรี ขอบคุณครับ